บพบกับผมนะครับแอดมินแดงนะครับผมที่ช่องแพลตฟอร์มรถบ้านคุณชาวลีนะครับแล้วก็
ผมเจจัดให้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมรถ FOODTRUCK นะครับผมใครสนใจช่วงนี้มองหารถใช้งานแบบว่าเน้นค้าขายขนของนะครับวันนี้นะครับผมเราสองคนมีไม่เลือก2คันใช่ไหมพี่เจน
ครับ ใช่ครับ
2คันวันนี้เป็นรถค่ายไหนครับพี่
เป็นค่าย Suzuki ครับนะครับกับเจ้า Suzuki Carry นะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับก็เป็นทั้งขายของขนของนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วก็เหมาะสายค้าขายนะครับอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็สายบรรทุกของนะครับทั้งสองคันนะครับ
ครับผม ผมบอกเลยว่า2คันวันนี้นะครับผมแต่ละคันเนี่ยปีใหม่ไม่น้อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เลขไมล์เนี่ยมีเพียงแค่หลักหมื่นโลก็มีใช่ไหมพี่
โอ้โหไมล์น้อยมากนะครับแทบไม่ได้ขับเหมือนก็ขับไปจอดแล้วก็ขายขับไปจอดแล้วก็ขายนะครับ
ซ้ายมือเป็นเจ้ารถเลยครับพี่เจนอธิบายเลยครับ
Suzuki Carry นะครับเครื่อง 1,600 นะครับ นะฮะเลขไมล์คันนี้บอกเลยน้อยมากๆนะครับรถใหม่กิ๊บ 15,000 โลเองนะครับไม่ได้ใช้ดีกว่านะครับส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็ขับไปจอดแล้วค้าขายนะครับไปค้าขายแล้วก็ ขับกลับบ้านนะครับไมล์เลยน้อยมากนะครับ
อ๋อ ไมล์น้อยมากเลขไมล์อะไรครับพี่เจคันนี้
15,000 กิโลเองนะครับ
โอ้โหเลขไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์แท้ไหมครับพี่
ไม่แท้แน่นอนครับตรวจสอบได้เลยครับเพราะว่าเราตรวจสอบกับทางกรมขนส่งทางบกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางศูนย์บริการนะครับว่ารถคันนี้ใหม่จริง 1,000,000% ครับผม
โอ้โอเคครับเจนคันนี้รถปีอะไรบ้างพี่รายละเอียดนิดนึงครับคันนี้
คันนี้นะครับ Suzuki Carry นะครับรถปี 2018 นะครับเลขไมล์ 15,000 กิโลนะครับเครื่อง 1,600 นะครับนะฮะ บอกราคาเลยไหม
ได้เลยคันนี้
ได้เลยครับ ราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 15,000 โลแต่พี่ชลิตทำราคาพิเศษมาให้นะครับตอนนี้หั่นราคามาแล้วครับเหลือแค่ 235,000 บาท
โอ้โห
235,000 บาทคุ้มมากๆนะครับ
ราคานี้ลดไปกี่บาทครับพี่เจน
คันนี้ลดไปอยู่ 60,000 กว่าบาทเลยนะครับ
โอ้โหรถจริงขายจริงใช่ไหมพี่
60,000 กว่าบาท ใช่ครับพี่ชลิตหั่นราคามา
คือถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยเคยดูอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าคันนี้ราคาเนี่ยมัน200,000ปลายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ครับผมใกล้สิ้นปีครับทางพี่ชลิตบอกว่าต้องการคืนกำไรกับลูกค้าแล้วก็ให้คนที่ต้องการรถเนี่ยทำมาหากินเอาคันนี้ไปใช้งานใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
235,000 บาท
235,000 บาทคุ้มมากๆ 15,000 กิโลนะฮะหาไม่ได้แล้วนะครับไมล์ขนาดนี้
ใช่ครับผมแล้วคันนี้ทางรถบ้านคุณจงเราเนี่ยรับประกันอะไรบ้างครับพี่
เรารับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมซากส่วนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางในทั้งสิ้นรถเดิมๆจากโรงงานเลยครับ
โอ้โหและของเราเนี่ยเป็นรถบ้านของเราเนี่ยมีเล่มจริงเอกสารจริงทุกอย่างครบไหมครับ
ครบทุกอย่างนะครับสามารถดูเล่มรถได้กับทางเซลล์ทุกๆท่านนะครับก็มีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันครับผม
เชิญเลยครับคันนี้นะครับผมรถเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับนะต้องขอมุมกว้างนิดนึงนะเพราะว่าคันนี้นะครับรถเนี่ยมันแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะคันนี้
ใช่
ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเดิมนะครับผมเขาเคยขายหมาล่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมเขาเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับคันนี้เนี่ยก็เลยส่งต่อมาให้เรานะครับต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปใช้งานนะครับคันนี้นี่คุณสามารถเอาไปขนของหรือว่าขายของต่อได้เลยท่านพี่เจนเพราะว่าอะไรครับพี่ทำมาให้หมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ประกอบมาให้หมดแล้วนะครับก็คือประก่อบมาแล้วก็แค่อาจจะไปตกแต่งเพิ่มเติมตามสไตล์ของใครของมันนะครับให้เพิ่มเติมมาอาจจะไม่ต้องมาขาย
ใช
หมาล่าก็ได้นะครับหรือไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับลูกชงลูกชิ้นได้หมดเลยครับ
ไปขายอย่างอื่นแทน
สะดวกสบายครบครันไฟเฟยติดมาให้นะครับก็
พี่ฟางระวังเหล็กโดนเหล็กนะครับ
แต่งเติมได้เลยจาก ลูกค้านะครับ นะฮะ
ใช่ครับผม
ลูกค้าท่านไหนเอาไปแปลงโฉมให้มันสวยกว่านี้ก็ย่อมได้ครับกับราคาเพียงแค่ 235,000 บาทเท่านั้นครับ
ใช่ครับผมและคันนี้บอกเลยว่าถ้าซื้อไปนะครับผมมันกันแดดกันลมกันฝนกันร้อนทุกอย่างเลยเพราะว่ามันมีพัดลมให้มีหลังคาให้ทุกอย่างเลยนะครับไฟเฟยต่อบทเพียงแค่คุณไปจำเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ
มีพัดลมมาด้วยนะฮะ ไฟเฟยครบ ใช่ครับ
คันนี้นะครับผมราคาพิเศษเหลือเท่าไหร่พี่ขออีกครั้งหนึ่งครับ
ราคาพิเศษเหลือ 235,000 บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้า
โอ้โห
ซูซูกิแครี่ไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้น 15,000 กิโลเท่านั้นนะปี 2018 นะครับโอ้ตู้เตอร์มาครบหมดนะครับ
สวัสดีครับพี่ user ถามว่าราคาเท่าไหร่พี่เจนขออีกครั้งครับผม
235,000 บาทครับ
โอ้โห
235,000 บาทถูกมากๆนะครับกับไมล์
ราคานี้ถ้าลูกค้าสนใจซื้อเป็นเงินสดเหรอครับพี่
ซื้อเป็นเงินสดก็ไม่เสียแวตนะครับก็ไปโอนที่ขนส่งทางบกได้เลยนะครับ
คุ้มค่ามากๆเลยนะครับนะ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากเพราะว่าคันนี้นะครับมีตู้กระจกให้เรียบร้อยทุกอย่างบอกเลยว่าพร้อมใช้งานหมดนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้งานจริงขายจริงนะครับนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกระจกมีให้ครบคุณจะซื้อไปเพื่อขายลูกชิ้นขายปลาหมึกย่างได้หมด
ได้ครับใช่ครับ
เห็นไหมครับเพราะว่ามันคุ้มมาก
ของปิ้งย่าง
ใช่และคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการประกอบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายไม่ยุ่งยากใช่ไหมพี่เจน
สบายๆ ใช่ครับ
คันนี้นะครับพูดตามตรงว่า2คนประกอบได้เลยครับ
ใช่ครับผม
คนเดียวอาจจะหนักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเหล็กแต่2คนเนี่ยถือว่าได้เลยใช่ไหมพี่
เหนื่อยนิดนึง ได้เลยครับคนหนึ่งจับคนหนึ่งยึดนะฮะ
ครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานมาก
30,000
235,000 บาทถ้าคุณสนใจนะครับซื้อเป็นเงินสดคุณไม่ต้องเสียแวตครับแต่ถ้าสนใจซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับพี่เจนยังไงบ้าง
ถ้าซื้อเงินผ่อนครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับเพราะราคามันไม่แพงนะครับได้ไม่น้อยด้วยนะครับถ้าคันนี้นะครับถ้าสนใจนะครับฟรีดาวน์นะครับ ราคา 235,000 บาทนะครับ ง่ายๆครับ4 ปีผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทนะครับ ถูกที่สุดนะครับ7 ปีผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นได้รถอเนกประสงค์ไปขายของให้สบายใจได้เลยครับทุกอาชีพนะครับที่ชัดเจนนะครับสามารถซื้อได้หมดนะครับเอาไปทำประกอบธุรกิจได้นะครับก็มาคุยกันครับเดี๋ยวเจนจะดูแลให้นะครับผม
ครับผมแล้วก็นิดนึงครับลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่านะ LGBT ใช่ไหมถ้าเขาด้วยกันเนี่ยเขาสามารถซื้อได้ไหมพี่เจน
อะไรนะ
ชายรักชาย LGBT
ใช่พวกนี้นะครับสามารถมาซื้อคู่กันได้เลยครับนะครับกฎหมายใหม่ออกมาแล้วสามารถซื้อ
ครับผมประมาณนี้ครับ คือสามารถกู้ร่วมกันได้ใช่ไหมพี่โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่ามากไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงก็
กู้ร่วมกันได้สบาย นะครับ ใช่ใช่ใช่ได้หมดครับ
ได้หมดเลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีทุกอย่างให้คุณครบเลยนะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถวางเตาแก๊สหรือว่าวางสิ่งของได้นะครับตู้กระจกพร้อมใช้งานไฟหลังคาทุกอย่างมีครบหมดแต่ว่าเพียงคันนี้เนี่ยรถนะครับมันยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับนะไฟเฟยทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับสภาพภายนอกบอกเลยว่าพร้อมใช้งานซื้อไปแค่ ดิวนิดหน่อยคือพวกกระพ่นกันนิดหน่อยครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาขายต่อมาครับนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพพร้อมมากๆเลย
ครับผม
และตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับบาร์วางของครับหรือจะเป็นขายพวกเครื่องดื่มก็ได้น้ำปั่นก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ น้ำปั่นนะครับ มีโต๊ะมานั่งเนี่ย นะฮะ
<laughs> จบเลย
ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็น รถอเนกประสงค์ที่ค้าขายที่น่าซื้อ
ใช่
ไปทำธุรกิจมากๆครับผม
และคันนี้รถเปลี่ยนนะพี่คันนี้เปลี่ยนนะ
รถปี 2018 เลยนะฮะรถปีใหม่ใช่ครับ
ปีใหม่มากนะครับปี 18ด้วยนะครับคันนี้ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับผมดอกเบี้ยไม่แพงคือเลขไมล์ก็น้อยนะครับ
ครับผม
15,000 กิโลนี่บอกเลยว่า
น้อยมาก
หาไม่ได้แล้วนะครับไมล์ขนาดนี้
แต่ว่าคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์เบนซินรถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาได้ซื้อคันนี้ไปใช้งานได้เลยครับ
เกียร์ธรรมดา ครับผม ใช่ครับ
235,000 บาทครับตรงนี้นะครับผมหลายคนถามว่าคืออะไรอันนี้นะครับก็คือป้ายที่ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาติดตั้งมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าคุณซื้อไปเพื่อขายอย่างอื่นเนี่ย
ก็แกะออก
แกะออกใช่ไหมพี่แกะออกเลย
<laughs> แล้วก็แปะใหม่
แปะใหม่หรือว่าตรงนี้ก็แปะป้ายได้เหมือนกัน
นะฮะ ไปได้ครับแล้วแต่ไอเดียของทางลูกค้าเลยครับว่าต้องการเป็น่แบบไหน
ใช รถสวยไม่โทรมเลยนะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆรถไม่เคยติดแก๊สเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดเลยนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยรถเราทุกคันเป็นรถบ้านและได้การรับประกันจากพี่ชวลิตว่ารถเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อแมสวมซากสวมทะเบียนโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเลยนะครับนะ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับคันนี้
ใช่สภาพภายในบอกเลยว่ากริบมากใหม่มากๆเลยนะครับใครสนใจหารถใช้งานประเภทนี้นะครับผมคุณซื้อไปได้เลยวัยรุ่นสร้างตัวก็สามารถซื้อได้นะครับ
ถูกต้องครับผม
ทำงานประจำหลังเลิกงานก็ไปขายของได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
บอกเลยว่าคุ้มมากๆซื้อสดก็ได้ซื้อไฟแนนซ์ก็ดีถูกไหมพี่นะ
อเนกประสงค์ ซื้อผ่อนก็ได้ ถูกต้องครับได้ทั้งสองแบบเลยครับ
ใช่ครับ ดอกเบี้ยก็ไม่แพงด้วยนะครับนะคันนี้
ใช่ครับ
สภาพบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานมากกับเจ้า Suzuki Carry เครื่องยนต์
เคลลี่
1,600 ซีซี
ถูกต้องครับ
โอเค
ปี 2018 นะครับเลขไมล์
ใช่
15,000 กิโลย้ำครับ 15,000 กิโล
ไม่น้อยมากนะพี่นะ
น้อยมากหายากครับมาลองไปหาดูตลาดเลยครับว่าไมล์
ใช่
15,000 กิโลเนี่ยมีไหมน้อยมากนะฮะถือว่าได้ไปคุ้มมากกับราคาที่เขาหั่นลงมาจาก299เหลือแค่
ใช่
235,000 บาทนะครับเอาไป้ใช้กันครับ
โอ พี่เจนคันนี้อธิบายครับละเอียดเป็นยังไงบ้างคันนี้
คันนี้ก็จะเป็นรถเน้นขนของนะครับเน้นขนของนะครับพวกธุรกิจที่ขนของนะครับพวกวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรนะครับใช้ได้นะครับคันนี้เป็นปี
รุ่นปีราคาครับ สักครู่นะครับ
2017 นะครับเป็นปี 2017 นะครับ
มืออย่าไปโดนครับ
ถ้าคิดว่านะครับว่า
โอเค
คันนู้นนะครับเป็นรถขายของคันนี้ก็เป็นรถขนของเช่นเดียวกันครับปี 2017 นะครับเลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับ 130,000 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับปี 17 นะครับ ราคาพิเศษตอนนี้บอกเลยนะครับว่ารถกระจุยกระจายนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 218,000 บาท 218,000 บาทนะครับ เราหั่นราคาพิเศษมาให้อีก 30,000 นะครับเหลือแค่ 188,000 บาท
โห
188,000 บาทนะครับ
ราคานี่ผมบอกเลยว่าพิเศษจริงครับเพราะว่าคันนี้เดิมแต่แรกเราเคยตั้งไว้ที่ 249,000 บาทครับ
ในราคาแรกเลยนะครับนี่ราคาแรกเลย
249,000 บาทวันนี้นะครับทางพี่ชาวลิตจัดโปรแบบจุกๆเจ็บๆเลยเหลือเพียงแค่
188 188,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวไปเลยครับคันนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยคันนี้นะ
เป็นตัวเดียวกันเครื่องยนต์เหมือนกันเกียร์ธรรมดานะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์
ใช่
manual ทั้ง2คันนะครับ นะฮะแต่รถน่าใช้มากแต่2คันนี้จะแตกต่างกันไปฝั่งนู้นเขาเน้นขายของแต่ฝั่งนี้เราเน้นขนของนะครับก็เลือกสรรเอาได้เลยครับรถขับดีทั้ง2คันนะครับไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องย้ำนะครับว่าคันนี้เหมาะกับคนที่ทำอาชีพแบบว่ารับจ้างขนของขับ Lalamove ขับ Grab ขับ
ขนของใช่นะ
LINE MAN ขนของเนี่ยซื้อคันนี้ไปได้เลยด้านหลังมาถ่ายเลย
คุ้มฮะ เชิญครับผม
ดูซิว่าด้านท้ายเนี่ยมันใส่ของได้เยอะจริงหรือเปล่ามาดูเลยมา
เครื่องยนต์นิ่งมาก นะฮะ
นี่เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าด้านท้ายเนี่ยโอโถงกว้างขวางมากๆเลยนะครับคันนี้กันแดดกันฝนกันน้ำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับสภาพภายในคันนี้ผมบอกเลยว่ากว้างมากเลยนะครับอันนี้คือสภาพภายในของรถคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าคุณมองหารถใช้งานเอาไปขนของเนี่ยคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานหลังคากันน้ำได้ดีนะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคา 188,000 บาทราคาพิเศษจากพี่ชาวลิตครับผมใครสนใจนะครับก่อนซื้อเนี่ยคุณสามารถมาลองขับก่อนได้เลยนะคันนี้บอกเลยว่าขับดีมากภายในก็กว้างขวางมากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
พี่เจนครับคันนี้ 188,000 บาทเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อสดเป็นไงพี่
ซื้อสดก็เหมือนกันครับนะฮะเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับไปโอนที่กรมขนส่งทางบกได้เลยนะครับ
132,000 กิโลเรารับประกันไมล์แท้ทุกคันเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพภายในสวยนะออปชั่นมีอะไรบ้างพวงมาลัยเป็น
130,000ครับ
power นะครับเกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ
คอนโซลวิทยุมีให้ครบหมดเลยนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับช่วงนี้กำลังสร้างตัวอยู่ซื้อ2คันนี้ไปใช้งานได้เลยบอกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับนะคันนี้นะ
ครับผม
188,000 บาทซื้อสดแวตไม่เสียซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์
8,000 บาท ไม่เสีย ฟรีดาวถูกต้องครับ
ใครสนใจต้องการจับจองครับผมกดจิ้มลิงก์ทักแชทหน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 087-757-676767 ครับผม รถจบไปนะครับผมด้านหน้าเลยครับมาสรุปนิดนึงพี่เจนมา เซลเคครับอยู่ไหนเอ่ยด้านหน้าเลยครับ สรุป2คันนี้พี่เจนสรุปเลยครับผมทีละคันเลยคันนี้ก่อนเลย
สองคันนี้นะครับกับเจ้า Suzuki Carry นะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันด้านซ้ายมือผมนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่ทำมาค้าขายนะครับ ปี 2018 นะครับเลขไมล์ 15,000 กิโล
อุ๊ยน้อยมาก
15,000 น้อยมากนะครับราคาพิเศษไปเลยครับหั่นราคามาจาก 299,000 บาทเหลือแค่ 235,000 บาท
โอ้ยราคานี้บอกเลยว่า
ซื้อสด ครับผม
คุ้มมาก
ซื้อสดไม่เสียแวตนะครับซื้อไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็เหมือนเดิมครับจิ้งลิงก์หน้าโปรไฟล์มาครับหรือติดต่อกับเซลเจจัดให้ได้เลยครับที่เบอร์โทร 0877676767 ได้เลยครับผม
โอเคคันที่2ครับพี่สรุปอีกทีหนึ่ง
คันที่2นี่ครับเป็นเจ้า Suzuki Carry ก็เป็นตัวเดียวกันโฉมเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดครับแต่แค่แตกต่าง
เหมือนเป๊ะเลย ต่างแค่ด้านท้าย
ด้านท้ายนะครับ
ใช่
ฝั่งทางนู้นก็ขายของฝั่งทางนี้ก็ขนของนะครับ
ใช่ครับ
เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับตัวนี้ก็ราคาพิเศษนะครับเหลือแค่ 188,000 บาทนะผ่อน 3,000 กว่าบาทเองนะ 3,000 กว่าบาทนะครับเอาไปใช้งานคุ้มค่าขนของไปแปลงเป็นตู้แอร์ตู้นอนโอ้ได้หมดเลยฮะนะครับเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับผม
โอ้โห บอกน่าใช้มากพี่นะ
น่าใช้ครับผม
2คันวันนี้นะครับผมถ้าคุณชื่นชอบนะครับก่อนซื้อเนี่ยคุณสามารถมาลองขับก่อนได้ก่อนซื้อนะครับคุณสามารถขอดูเอกสารก่อนได้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีเอกสารจริงให้ดูทุกอย่างเลยนะครับและเรากล้ารับประกันว่ารถเราทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมารับประกันไมล์แท้ 10,000 โล 100,000 กิโลนะครับใครสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยครับ